เลือดเนื้อเลือดกระดาวกแบบนี้ยนื้อแบนี้ต่างนอืมตากันอืมอืมอืมอมต่างมน้ต่ามตามตามมมี้้กบนยนี้น

Ayo, ataukah ayo, Ini